เอาครับกลับมาช่วงนี้นะครับเจอกับเกมเทเศรษฐีแน่นอนนะครับวันนี้เล่นเกมใบ้คำภาษาถิ่น
ใช่แล้วนะฮะ
ตามที่ผมเป็นคนนครสวรรค์แต่ว่าสามารถพูดภาษาอีสานได้
ว้าวว้าวได้
ภาษาอีสานได้นะเดี๋ยวไปอีสานเลยคุณนิกกี้ครับนั่งที่เดิม
ว้าวได้ ครับ คนใต้
คนใต้คนใต้ไปครับ
อ่ามาเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมแค่กับตุ้มดำ
โอเคครับศูนย์สองหกหกเก้าแปดสองเก้าสี่โทรมาเลยครับ
ใช่แล้วนะฮะซึ่งทั้งคู่นะฮะจะใบ้คำในหมวดของกีฬานั่นเองนะครับ
อ่าครับสวัสดีครับน้องเล็กสวัสดี เล็กครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเล็กเล็กจะเล่นเกมกับใครดีครับวันนี้
ตรงกลางค่ะ
ตูมตาม
แล้วมันต้องเสียใจ
ก่อนเลย
มันต้องเสียใจเล็ก
ต้องต้องถามก่อนว่าฟังภาษาอีสานออกไหมฮะ
อ่า
ฟังได้เนอะ
เล็กฟังออกนะฮะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวตุ้มตาม acting ให้ด้วย
อ่า
โอเค
ได้อ่าตุ้มตามลุยน้อง
คุณเล็กครับหมวดกีฬานะครับถ้าพร้อมแล้วสามสิบวินาทีเริ่มครับผมมา
อ่าลูกขนนกลูกขนนก
ตีตีอ่ะ
ตีอะไรอ่ะ
ลูกแบดอะ
กระโดดกระโดดตบกระโดดตบ
ตีตีแม่
ไม่ใช่ใช่ไหม
กระโดดตบ
ค่ะ
เออถูกต้อง
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
กีฬานะ
ลูกไหวลูกไหว
ตะกร้อค่ะ
อ่า
ไปอีสาน
แล้วก็
อีสานน้องอีสาน
ญี่ปุ่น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 เฮ้ย
เฮ้ย
อ้วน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 เลยอ้วนอ้วน
อะไรนะ อ้วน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 
อ้วนอ้วนชนชนกันน่ะ
ข้ามค่ะ
ข้าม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 
ครับครับครับสองคะแนนอยู่
อ่า
หมดเวลาโอ้โห
เมื่อกี้นะฮะโอ้นะครับเอาไม่เป็นไรครับสองข้อสองคะแนน
สายต่อไปคุณโยก
ต่อไป คุณหยกครับเล่นเกมน้องนิกกี้นะฮะสามสิบวินาทีครับคุณหยกครับตอบให้ถูกเริ่มสามสิบวินาทีลุยครับ
น้องยกครับมีขากันเชียงฟรีสไตล์ขาออฟกันเชียงฟรีสไตล์ขาออฟ
อ้าวถูกต้องครับ
สุกฤตสุกฤตเป็นเดอะสตาร์สุกฤตชื่อเล่นชื่อไรสุกฤตสุกฤตเป็นเดอะสตาร์ชื่อเล่นชื่อไรสุกฤตเป็นเดอะสตาร์
ครับครับครับ
นี่นี่ไม่ได้โมไม่ได้โมเฮ้ย
อ้าวถูกต้องครับผม
นักมวยทุกแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
พาราดอนพาราดอนไอ้ไอ้ไอ้อะไรเอ้า
เมื่อกี้ตอบ
ตีอะไร
แล้วไปแล้วนะ
อ่า พี่ออกคอนพี่พี่ออกคอนนะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
ปึ๊บ
ตะปูอ่ะตะปู
ตะปูตะปูโดนค้อนทุบอยู่ดี
ตะปูแพ้ก่อน อ่ะ
โอเค โอเคนะฮะ
อ่ะป้ายของเรามี
ครับคุณหยกต้องเปิดป้ายนะครับเริ่มต้นที่แลคตาซอยครับนมถั่วเหลืองแลคตาซอย
รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy
สาหร่ายเถ้าแก่น้อยครับ
สกอต